ครั้งแรกที่เราจะไปงานโรงพยาบาลที่ต่างจังหวัดหนูจะได้ไปที่โรงพยาบาลเขาที่เชียงราย เดี๋ยวพี่ซื้อของให้บุ๋มนะ
อะไรยาดมเหรอ
พรุ่งนี้หนูลุกขึ้นเวทีด้วยนะ
ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
พร้อมยัง ขอบคุณแพทย์ ที่ไหนอะคล้ายๆอเมซอนเลยอะ
พี่พีรีบจอดเลย กล้องที่ตั้งอยู่ตรงนี้ เขาก็เป็นคนวอล์ก
ตอนเนี้ยเวลาไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องถ่าย เพื่อเก็บไว้ไม่งั้นอ่ะเราจะไม่มีคลิปของกันและกันในช่องเลยครับ เราทำงานเสร็จแล้วแล้วหนูทำอะไรนะ
เล่นเกม
ไหนโชว์สิ <laughs> มันเล่นยังไงนะจิ้ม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 
ก็จิ้มจิ้มวางวางเอา
<laughs>